สวัสดีค่ะ วันนี้พี่อ้อก็จะพาทุกคนมาเที่ยววัดอรุณกันนะคะ วัดอรุณมีชื่อเต็มๆว่า วัดอรุณราชวราราม ราชวรมหาวิหาร หรือเราเรียกกันสั้นๆว่าวัดแจ้งนะคะ วัดอรุณเป็นพระอารามหลวง และเป็นวัดประจำรัชกาลของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ เป็นวัดโบราณที่สร้างขึ้นในสมัยอยุธยา มีชื่อเดิมว่าวัดมะกอก ชื่อวัดอรุณหรือวัดแจ้ง มาจากชื่อที่สมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี พระราชทานนามให้ หลังจากเสด็จยกทัพกลับมาเป็นเวลาเช้ารุ่งอรุณที่หน้าวัดแห่งนี้ หลังจากกอบกู้กรุงศรีอยุธยาจากการเสียกรุงครั้งที่สองค่ะ ถ้าเผื่อใครจะมาเที่ยวชมวัดอรุณ พี่อ้อก็แนะนำว่าควรมาแท็กซี่หรือว่าควรมาทางเรือนะคะ ไม่ควรที่จะขับรถส่วนตัวมา เพราะว่าที่นี่หาที่จอดรถยากมากๆเลยค่ะ ถ้าเป็นต่างชาติเข้ามาเยี่ยมชมวัดอรุณ จะเสียค่าบริการคนละ 200 บาทนะคะ แต่ถ้าเป็นคนไทยก็เข้าได้ฟรีค่ะ นักท่องเที่ยวต่างชาติส่วนใหญ่ที่มาเที่ยวกัน ก็เห็นเช่าชุดไทยใส่กันเกือบทุกคนเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชาติตะวันตกหรือว่าเอเชีย ต่างก็ใส่ชุดไทย ดูแล้วสวยงามแล้วก็น่ารักมากๆเลยค่ะ จริงๆวันนี้พี่อ้อก็อยากจะแต่งชุดไทยนะคะ แต่ว่าพอดีถามลุงหมีแล้วว่าจะแต่งชุดไทยหรือจะใส่กางเกงช้าง ปรากฏว่าลุงหมีบอกว่าอยากจะใส่กางเกงช้างมากกว่านะคะ เราก็เลยใส่กางเกงช้างคู่กันมานะคะ ที่วัดอรุณเนี่ยเขาก็มีชื่อเสียงมากๆเลยนะคะ ในเรื่องพระปราง ที่มีความสวยงามอลังการมากๆ ความจริงแล้วก่อนหน้านี้เมื่อประมาณคิดว่าน่าจะประมาณ 20 ปีที่แล้วนะคะ พี่อ้อก็เคยมาครั้งหนึ่ง ตอนนั้นคนก็ไม่ได้เยอะขนาดนี้นะ มาเที่ยวชมวัดอรุณก็จำได้ว่า มาตอนเย็นๆนะคะ อาทิตย์กำลังจะตกเลย ก็คือแบบโพเพลแล้วก็ถ่ายรูปพระปรางวัดอรุณเนี่ยสวยงามมากนะคะ แต่ว่าวันนี้เรามาเวลาประมาณเที่ยงๆ ก็สวยงามไปอีกแบบนึงค่ะ แต่มาวันนี้ก็ผิดจากเมื่อประมาณ 20 ปีที่แล้ว เพราะว่าวันนี้นักท่องเที่ยวเยอะมากค่ะ ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นต่างชาตินะคะ เท่าที่พี่อ้อดูเนี่ยจะเป็นต่างชาติสักประมาณ 80-90% นะคะ คนไทยน้อยมากๆเลยค่ะ เห็นแล้วก็น่าชื่นใจนะคะ ที่ชาวต่างชาติเขาเห็นความสวยงามของวัด ของไทยเรานะคะ โดยเฉพาะวัดอรุณ วัดพระแก้ว หรือว่าวัดโพ เป็นวัดที่มีชื่อเสียง แล้วก็เป็นวัดที่ชาวต่างชาติส่วนใหญ่จะรู้จักกัน ตั้งแต่พี่อ้อไปเที่ยวตามวัดต่างๆมานะคะ ก็มีวัดอรุณนี่แหละ ที่เห็นคนแต่งชุดไทยกันเยอะมากนะคะ วัดอื่นก็มีบ้างแต่ว่าไม่เยอะขนาดนี้นะ อาจจะเป็นเพราะว่า วัดอรุณเป็นวัดที่มีชื่อเสียงมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชาวไทยหรือว่าเป็นชาวต่างชาติ ต่างก็รู้จักวัดอรุณกันทั้งนั้นเลยค่ะ วันที่พี่อ้อมาเที่ยวไม่ใช่วันหยุดเสาร์อาทิตย์นะคะ เป็นวันธรรมดา ขนาดไม่ใช่วันหยุดเนี่ย คนยังเยอะขนาดนี้เลยนะคะ ถ้าเป็นวันหยุดก็ไม่ต้องนึกเลยค่ะว่าคนจะเยอะขนาดไหนนะคะ เห็นความสวยงามของพระปรางแล้ว ก็มีความรู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมคนสมัยก่อนเขาถึงมีฝีมือขนาดนี้ สามารถที่จะสร้างวัดได้สวยงามอลังการขนาดนี้นะคะ เพราะว่าเป็นวัดที่สร้างขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยา ซึ่งก็นานมากๆแล้วนะ แต่ว่า มีความวิจิตรงดงามมากๆนะคะ มันเป็นสิ่งที่น่าทึ่งมากๆ
Áo không có số của nhiếp ảnh gia và đeo thẻ ID của nhiếp ảnh gia. โปรดรายงานกระเป๋าและโทรศัพท์รวมถึงของมีค่าของท่าน
ถ้าใครมาเที่ยววัดอรุณก็ พกหมวกมาด้วยก็ดีนะคะ
กรุณาเตรียมกระเป๋าไว้ด้านหน้ารูดซิปปิดกระเป๋าให้เรียบร้อย
เพราะว่าบางทีก็ อากาศก็อาจจะร้อนมากนะคะ
กรุณาอย่านำโทรศัพท์ลงสัมผัสโบราณสถานและเลือก
เห็นไหมคะ นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ก็จะเดินกันเป็นกรุ๊ปนะคะ ก็จะมากันเป็นกรุ๊ปเลย พระปรางมองมุมไหนก็สวยนะคะ หลังจากที่เราเที่ยวชมดูความสวยงามของพระปรางแล้ว ก็ มาอยู่ที่บริเวณท่าเรือหลังวัดนะคะ ก็มาชมแม่น้ำเจ้าพระยา วันนี้บรรยากาศของแม่น้ำเจ้าพระยาก็ค่อนข้างที่จะคึกคักนะคะ วัดอรุณเป็นวัดที่มีความสวยงามอลังการมากๆ ก็อยากให้ทุกคนมาเที่ยวชมกันค่ะ